สวัสดีครับเพื่อนๆชาวท้องถิ่นวันนี้รองแม็กสอบท้องถิ่นก็จะมาขออนุญาตนะครับประชาสัมพันธ์นะครับหลักสูตรการติวสอบสายบริหารที่กำลังจะมีการสอบในช่วงปลายปีนี้นะครับทั้งของเทศบาลอบต.อบจ.เมืองพัทยานะครับสำหรับหลักสูตรการติวของเราเนี่ยนะครับแม้จะเป็นสถาบันติวเล็กๆนะครับไม่ได้เป็นสถาบันติวใหญ่โตหรือติดอันดับ1 2 3นะครับของสถาบันติวสายบริหารท้องถิ่นนะครับแต่ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆชาวท้องถิ่นนะครับที่ได้ให้ความไว้วางใจนะครับมาติวกับรองแม็กเป็นจำนวนพอสมควรนะครับอาจจะไม่มากไม่มายอะไรนะครับก่อนอื่นเราไปดูผลงานนะครับในการติวสายสอบบริหารท้องถิ่นครั้งล่าสุดนะ ผมเท้าความไปครั้งล่าสุดครั้งสุดท้ายนะครับก่อนที่จะสอบในครั้งนี้นะครับการสอบสายบริหารท้องถิ่นครั้งล่าสุดเนี่ยเป็นการสอบสายบริหารขององค์การบริหารส่วนตำบลนะครับซึ่งมีการสอบ ในช่วงปลายเดือนธันวาคมนะครับ2564นะครับในการสอบครั้งนั้นเนี่ยจะมีการสอบตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายทั้งหมด8หัวหน้าฝ่ายนะครับ ก็คือหัวหน้าฝ่ายนักบริหารงานทั่วไปนักบริหารงานคลังนักบริหารงานช่างนักบริหารงานสาธารณสุข นักบริหารการสวัสดิการสังคมนะครับนักบริหารงานประปานักบริหารงานการศึกษาและนักบริหารการเกษตรนะครับซึ่งในบรรดา8หัวหน้าฝ่ายเนี่ย นะครับทางเราเนี่ยมีคนมาสอบติว มาติวกับเราเนี่ย6หัวหน้าฝ่ายนะครับสำหรับนักบริหารงานประปากับนักบริหารงานการเกษตรเนี่ยไม่ได้มีคนมาติวกับเรานะครับซึ่งผลการสอบเนี่ยก็ได้เป็นที่น่า พอใจนะครับเป็นพอสมควรนะครับเรียกว่า ในบรรดา6หัวหน้าฝ่ายนะครับที่มาติวกับเรานะครับในบรรดา6หัวหน้าฝ่ายนะ ในลำดับท็อป 10 เนี่ยนะครับของเราเนี่ยปรากฏว่าได้ทั้งหมด5หัวหน้าฝ่ายนะครับ โดยเฉพาะอันดับที่1นะครับอันดับที่1นะครับ ในบรรดา6หัวหน้าฝ่ายที่มาติวกับเราเนี่ย คนที่ได้อันดับ1นะครับในการสอบหัวหน้าฝ่ายของสายบริหารครั้งล่าสุดนะครับ อยู่กับเรานะครับอยู่กับเรา2ลำดับนะครับก็คือ หัวหน้าฝ่ายนักบริหารงานคลังครับได้อันดับที่1เนี่ยติวกับกลุ่มเราครับ และหัวหน้าฝ่ายนักบริหารการศึกษาเนี่ยอันดับ1นะครับติวอยู่ที่กลุ่มเรานะครับติวกับเรานะครับอันนี้ยืนยันข้อมูลนะครับชัดเจนเลยนะครับ โดยเฉพาะหัวหน้าฝ่ายนักบริหารงานคลังนะครับอันดับ top 10 แรกเนี่ยวันนี้ผมลงเฉพาะ top 10 นะครับถ้าเกินเนี่ยเราไม่ได้เอามาลงเพราะมันมีจำนวนมากเราลงไม่ไหวนะครับ ถ้าเรานับเฉพาะ top 10 นะครับหัวหน้าฝ่ายนักบริหารงานคลังเนี่ยอยู่กับเราครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ลำดับที่1ลำดับที่2ลำดับที่4ลำดับที่6ลำดับที่9เนี่ยนะครับติวอยู่ในกลุ่มเรานะครับหัวหน้าฝ่ายการศึกษาเนี่ยอันดับที่1ติวอยู่ในกลุ่มเรา หัวหน้าฝ่ายช่างนะครับนักบริหารงานช่างเนี่ยอันดับ1ไม่ได้อยู่กับเรานะครับ แต่ลำดับที่2ลำดับที่3ลำดับที่6เนี่ยติวอยู่ในกลุ่มเรานะครับเราลองมาดูนะครับอันนี้เป็นข้อมูลจริงนะครับมีตัวตนจริงนะครับเราลองมาดูนะครับ อันนี้ลำดับที่1นะครับหัวหน้าฝ่ายนักบริหารงานการศึกษานะครับคุณแสงชัยจันทวีนะครับอันนี้มีตัวตนจริงนะครับเราลองไปดูนะครับเขาก็ หลังจากสอบเสร็จนะครับเขาก็มารายงานผลให้เราทราบนะครับเขาก็บอกว่า ผมต้องขอขอบคุณครับรองแม็กนะครับเป็นอย่างสูงนะครับที่ทำให้ผมสำเร็จในวันนี้รองคือไอดอลผมนะครับข้อสอบที่รองติวอยู่ในข้อสอบเกือบทั้งหมดครับทั้งเทคนิคการจำผมได้ที่1ครับรองครับ อันนี้มีตัวตนจริงนะครับ แล้วก็ลองมาดูครับอันนี้เป็นหัวหน้าฝ่าย นักบริหารงานคลังนะครับคนนี้เป็นอันดับที่1นะครับหัวหน้าฝ่ายนักบริหารงานคลังนะครับคุณ เมลเมครับ เราลองไปดูเขานะครับ คุณเมลเมเนี่ยเขาไม่ค่อยได้มี เวลามากนะครับเขาบอกว่าหลังจากสอบเสร็จเขาก็มารายงานผลนะครับว่าขอบคุณมากค่ะรองปกติไม่เคยติวกับใครนะครับ และต้องปิดงบด้วยนะ เป็นทำงานสายคลังนะครับมาลงติวประมาณ2สัปดาห์แต่ก็ผ่านได้ลำดับที่1ฝ่ายนักบริหารงานคลังขอบคุณมากๆค่ะนะครับเห็นไหมครับ อันนี้ก็คืออันดับ1ของนักบริหารงานคลังครับอยู่ติวกับเราครับมีตัวตนนะครับ ต้องขออนุญาตนะครับอย่างคนนี้นะครับคุณจันจิราบุญมานะครับคนนี้อันดับ2นะครับนักบริหารงานคลังนะครับเราไปดูครับ นะครับเขาบอกว่าต้องขอขอบคุณรองแม็กมากๆค่ะย้อนดูติวของรองหลายๆรอบค่ะเข้าใจมากและขอขอบคุณสำหรับคำแนะนำตอนสอบสัมภาษณ์ด้วยตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะได้ที่2ค่ะ อันนี้ลำดับ2ของนักบริหารงานคลังนะครับแล้วก็ไล่ไปครับมีอันดับ3นักบริหารงานสาธารณสุขนะครับจริงๆต้องขออนุญาตข้ามนะครับแต่ผมประทับใจ คนนี้นะครับก็เอามาให้เพื่อนๆดูอีกคนหนึ่งนะครับจริงๆคนนี้นะครับน่ากลัวมากครับ อันดับ2ครับนักบริหารงานช่างครับชื่อว่าใช้ชื่อ Facebook นะครับช่างนรกช่างนรกนะครับคนนี้นะครับก็ได้อันดับ2ของนักบริหารงานช่างนะครับ เขาก็เข้ามานะครับขอขอบพระคุณรองแม็กมากครับสอบได้ลำดับที่2หัวหน้า ฝ่ายช่างนักบริหารงานช่างต้นนะครับก็อย่างที่นำเรียนนะครับว่าสถาบันติวของเรานะครับก็เป็นสถาบันติวเล็กๆนะครับอาจจะไม่ใหญ่โตอะไรมากไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรมากนะครับแต่คุณภาพเนี่ยก็เป็นที่ยอมรับพอสมควรนะครับสำหรับใครที่จะมาติวกับเรานะครับโดยเฉพาะในตอนนี้นอกจากหลักสูตรหัวหน้าฝ่ายแล้วนะครับเรายังเปิดหลักสูตรสมรรถนะนะครับของผู้บริหารท้องถิ่นสำหรับคนที่จะสอบผู้อำนวยการกองระดับต้นผู้อำนวยการกองระดับกลางทุกตำแหน่งนะครับถ้าสนใจเนี่ยสามารถทักเข้ามาได้นะครับซึ่งตอนนี้นะครับเรามีการเปิดหลักสูตรอบรมนะครับใน2รูปแบบนะครับคือแบบออนไลน์และแบบ onsite บวกออนไลน์นะครับซึ่งใครที่สนใจเนี่ยสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับซึ่งตอนนี้นะครับอย่างโครงการของ onsite นะครับของมหาลัยราชภัฏเทพสตรีเนี่ยนะครับในหลักสูตรของหัวหน้าฝ่ายทุกตำแหน่งรองปลัดต้นเนี่ยเราเปิดอยู่นะครับซึ่งตอนนี้ก็จะมี เปิดที่ขอนแก่นนะครับวันที่ 1-3 กันยายนนี้นะครับยังสมัครทันนะครับซึ่งคนที่ ลงทะเบียนนะครับอบรมกับมหาลัยราชภัฏเทพสตรีเนี่ยนะครับก็จะได้รับการเข้ากลุ่มออนไลน์ด้วยนะครับเพราะผมเชื่อว่าการติวเนี่ย2วัน3วัน2คืนเนี่ยใน onsite เนี่ยมันไม่สามารถกล่าวได้ทุกประเด็นนะครับดังนั้นติวกับเราแล้วเนี่ยก็มาเข้ากลุ่มติวออนไลน์ด้วยนะครับฟรีเลยนะครับแล้วหลังจากนั้นก็มีการแจกคู่มือกฎหมายนะครับสำหรับ หนังสือนะครับสำหรับผู้สอบสายบริหารท้องถิ่นเนี่ย2เล่มเต็มๆเลยนะครับปกติเนี่ยจำหน่ายอยู่ที่ราคา800นะครับแต่ถ้ามาอบรมกับราชภัฏเนี่ยก็ฟรีนะครับแล้วก็มีแนวข้อสอบในครั้งที่ผ่านๆมาพร้อมเฉลยครบถ้วนนะครับเบิกจ่ายได้ตามระเบียบนะครับสำหรับใครที่สนใจและสะดวกนะสามารถมาอบรมแบบ onsite ได้ก็มานะครับเพราะได้ทั้ง onsite ออนไลน์ได้ทั้งหนังสือครบถ้วนเลยนะครับสำหรับอีกหลักสูตรหนึ่งก็เป็นของสมรรถนะนะครับสำหรับสายงานผู้บริหารท้องถิ่นนะครับปีนี้เราเปิดเป็นปีแรกครับแต่เราก็มีความมั่นใจพอสมควรนะครับถ้าเราไม่มั่นใจเราก็ไม่เปิดนะครับอย่างที่บอกนะครับมาอบรมกับเรานะครับแล้วก็ เราจะมีแบบทดสอบออนไลน์ให้ทำนะครับแล้วก็อบรม onsite ด้วยแต่อย่างที่บอกว่าอบรม onsite เนี่ยมันไม่พอนะครับเราก็จะให้เข้ากลุ่มติวสมรรถนะฟรีด้วยนะครับแล้วก็รับหนังสือคู่มือฟรีเลยนะครับมีแนวข้อสอบสมรรถนะครั้งที่ผ่านมาเบิกจ่ายได้ตามระเบียบครับตอนนี้เปิดระหว่างวันที่ 18 ถึง 20 สิงหาคมนะครับที่โรงแรม BP แกนหาดใหญ่นะครับสำหรับคนที่สนใจติวสมรรถนะนะครับในภาคใต้นะครับไปพบกันได้ที่หาดใหญ่สงขลาแล้วก็เก็บตกรอบสุดท้ายครับ 15 ถึง 17 กันยานะครับที่โรงแรมบางกอกพาเลซกรุงเทพมหานครนะครับก็ใครที่สนใจก็ยังสมัครได้นะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่สะดวกนะครับไปลงทะเบียนไปติวกับราชภัฏเนี่ยก็สามารถติวออนไลน์ได้โดยทักมาหาผมนะครับก็ราคาเป็นมิตรภาพครับเหมาะสมกับ คุณภาพนะครับไม่ได้แพงแล้วก็ไม่ได้ถูกจนเกินไปนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับใครที่สนใจก็ทัก inbox เข้ามาได้เลยนะครับต้องขอ ประชาสัมพันธ์ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ